สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube รุ้งซ่าพาแซ่บค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันค่ะทุกคน มื้อนี้สิพาเฮ็ดกับข้าว สิเฮ็ดหยังวะดิ ลุงซื้อหัวโคราบี้มาเดี๋ยวเพราะว่าอยากกินส้มตำทุกคนค่ะ ได้โคราบี้มาแล้วจะเอามาเฮ็ดตำโคราบี้ โคราบี และก็จะอบไก่ค่ะทุกคน เออลืมเปิดเตาอบ จะอบไก่ค่ะทุกคนค่ะ พริกเหลือแค่นี้ มื้อนี้บอกแฟนซื้อมาแล้ว ไม่ได้ไปร้านเอเชีย มะนาว เตรียมของค่ะทุกคนค่ะ เราจะมาทำอาหารกัน ทุกคนลุงซื้อแครอทมา เบบี้แครอทค่ะ แล้วลุงจะเอามาลวกกินนะทุกคนค่ะ มันหวานมากนะ เปิดเตาลวกเบบี้แครอท ผักเราเตรียมวันนี้จะมีนี้ด้วยนะคะ ได้แรดิสมา ต้องมาเอาถ้วยออกจากเครื่องล้างจานก่อนนะคะ ที่เครื่องล้างจานกะต้องเอาออกจากเครื่องนะคะทุกคน ดีสะดวกสบายไม่ต้องล้างเอง เก็บเข้าช่องล้างจานหมดเลยค่ะ เขียงเคิง อันนี้ช้อน เสียงเขาทำถนนนะคะทุกคนค่ะ ที่นี่ทำถนนแทบทุกวันเลย ถนนหนึ่งเสร็จก็ทำถนนหนึ่ง ใส่แก้วนะคะ เก็บเสร็จแล้วค่ะ แล้วเอาอันใหม่ลงนะ แก้วเอาไว้ชั้นบน จานเอาไว้ข้างล่างนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราไปปรุงอาหารเราต่อค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาแครอทไปต้ม ต้มรอเลย แรดิส เดี๋ยวล้างแรดิส ล้างโคราบี้เนี่ย เดี๋ยวเอาไก่ใส่นี้ไปอบก่อนนะคะ เตาอบได้แล้ว นี่ ไก่เอาไว้ค่ะ ร้อน เดี๋ยวเรามาหั่นโคราบี้กัน ถ้าไม่ได้ไปร้านเอเชียนะคะ เราจะมากินหัวโคราบี้แทนนะทุกคนนะ ปอกเปลือกก่อนนะคะ มันจะมีความแซ่บคล้ายมะละกอเลยนะคะทุกคนค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ นี่ หัวโคราบี้ได้มาแบบนี้แล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวรุ้งสิสับ เราก็ต้องสับทางนี้นะคะ นี่แบบนี้จะได้ชิ้นยาวๆ เหมือนมะละกอไหมคะ คือบักฮุ่งมากๆเลย ฝานเสร็จแล้วค่ะ เรามาชิมดู กินสดแซ่บๆ เราสิมาเฮ็ดการปรุงกันค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมไปแล้วนะ แต่เราจะใส่มะเขือเทศไป จากสวนเลยนะจ๊ะ ใส่มะเขือ ใส่น้ำมะนาว บักนาวสีนะทุกคนนะ เป็นมะนาวที่ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ ว้าว ขอใส่สองเปียงนะ เพราะว่าชอบความเปรี้ยว ใส่ผงนัวนะจ๊ะ 1 ช้อนพูนๆ ช้อนกว่าๆ ก็ได้ น้ำปลาร้า ปลาแดกจักสองตอน เครื่องตำ ครกกับสากบ่ทันได้ซื้ออีกแล้ว ยังใช้อันนี้อยู่นะคะ ชิมดิ แซ่บมาก แซ่บมาก ใส่ปลาร้าไปอีกหน่อยนึง นี่ แล้วก็ใส่เส้นโคราบี้เลยค่ะ ใส่หมดเลย ตำกินบ่เบิดแล้วค่อยเก็บไว้กินใหม่ก็ได้ ใส่หมดเลยจ้า ขาดไม่ได้เส้นขนมจีน รุ้งซ่าพาแซ่บค่ะทุกคนค่ะ สั่งได้เลยนะคะทุกคนค่ะ กดลิงก์กดไลน์ได้เลยนะ ช่องทางมีให้สั่งหลายที่มาก นี่ ขนมจีนรุ้งซ่าพาแซ่บค่ะ แอดไลน์ แอดอะไรมาตรงนี้ได้เลยนะคะ สั่งได้เลยนะ เดี๋ยวลวกแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ตำโคราบี้ไปก่อน นะ สีน้ำปลาแดกนัวแฮง ว้าว ขนมจีนได้แล้วค่ะ เดี๋ยวลุงจะเอาไปร่วมกันนะคะ เอาไปทำเป็น ตำซั่ว แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เหนียวนุ่มไม่มีอืดนะคะทุกคน ดีมากๆเลยนะคะ ขนมจีนรุ้งซ่าพาแซ่บนะคะ เราก็ได้พร้อมทานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินกันนะคะ เดี๋ยวเทใส่จาน เทใส่จานเลยค่ะ นี่ ได้แล้วค่ะ ไปกินกัน